สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง TongTho Channel ในคลิปภาคเหนือ Road Trip นะคะ ใน Road Trip นี้เราท่องเที่ยวโดยเริ่มต้นจากตัวเมืองจังหวัดตาก แล้ววิ่งไปตามเส้นทางที่ผ่านอำเภอฮอดของจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านอำเภอขุนยวม อำเภอเมือง อำเภอปางมะผ้า และอำเภอปายของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผ่านตัวเมืองเชียงใหม่แล้วสิ้นสุดทริปที่ตัวเมืองลำพูนค่ะ สำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในเส้นทางจากตัวเมืองจังหวัดตาก ไปจนถึงอำเภอขุนยวมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันค่ะ ที่แรก ไม้กลายเป็นหินในอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย ไม้กลายเป็นหิน ที่ที่สอง เขื่อนภูมิพล ที่ที่สาม ช่องแคบเขาขาดหรือผาจูบกัน ในอุทยานแห่งชาติออบหลวง และที่สุดท้าย อนุสรณ์สถานมิตรภาพไทย-ญี่ปุ่นค่ะ สำหรับการเดินทางในทริปนี้ เราเดินทางไปกับนิสสันอัลเมร่า ซึ่งเป็นรถของทีมงานเราเองค่ะ รถแรงดี วิ่งขึ้นเขาได้สบายๆ และยังประหยัดน้ำมัน ช่วยเซฟค่าเดินทางให้กับเราอีกด้วยนะคะ ที่แรก ไม้กลายเป็นหิน ในอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย ไม้กลายเป็นหิน อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากค่ะ ที่นี่จะมีฟอสซิลไม้กลายเป็นหินอยู่หลายต้น แต่ต้นที่เราจะพาไปชม จะเป็นต้นที่หนึ่ง ซึ่งเป็นต้นที่ยาวที่สุดค่ะ ไม้กลายเป็นหินต้นนี้ มีความยาวมากถึง หกสิบเก้าจุดเจ็ด เมตรเลยนะคะ และต้นนี้ยังได้รับการบันทึกลงในกินเนสบุ๊กว่าเป็นไม้กลายเป็นหิน ต้นที่ยาวที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ ที่ต่อไป เขื่อนภูมิพล ตั้งอยู่ในอำเภอสามเงา จังหวัดตากค่ะ เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของไทย และเป็นเขื่อนคอนกรีตรูปโค้ง ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในไทย และเป็นอันดับแปดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ที่ต่อไปช่องแคบเขาขาดหรือผาจูบกัน ในอุทยานแห่งชาติออบหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จากที่จอดรถเดินเข้าไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงจุดชมวิวนะคะ ระหว่างทางจะมีบันไดที่สามารถเดินลงไปเพื่อชมลำน้ำแม่แจ่มแบบใกล้ๆได้นะคะ ทางเดินไปยังจุดชมวิว จะเป็นทางคู่ขนานไปกับลำน้ำแม่แจ่ม ซึ่งจะไหลผ่านช่องแคบเขาขาดหรือผาจูบกัน ตรงจุดที่เราจะไปชมวิวกันนะคะ เมื่อมาถึงจุดชมวิว จะมีป้ายเขียนว่าออบหลวง ซึ่งเป็นภาษาล้านนา แปลว่าช่องแคบหินขนาดใหญ่ค่ะ และจากจุดนี้จะมองเห็นหน้าผาหินขนาดใหญ่ ซึ่งมีลำน้ำแม่แจ่มไหลผ่านกลาง และมีรูปร่างคล้ายกับหน้าคนที่กำลังจูบกันค่ะ และที่สุดท้าย อนุสรณ์สถานมิตรภาพไทย-ญี่ปุ่น อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งศึกษาทางประวัติศาสตร์ของอำเภอขุนยวม ตั้งแต่อดีตจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ภายในอาคารชั้นบน จัดแสดงเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า แบบจำลองเส้นทางเดินทัพของทหารญี่ปุ่น ข้อมูลประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ป้ายผ้าไหมญี่ปุ่นที่สมเด็จพระจักรพรรดิทรงประทานให้แก่กองทัพญี่ปุ่น สิ่งของเครื่องใช้และอาวุธต่างๆ ของกองทัพทหารญี่ปุ่นที่ถูกค้นพบในอำเภอขุนยวมค่ะ ภายในอาคารชั้นล่างจัดแสดงข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตในอดีตของชาวอำเภอขุนยวม สิ่งของเครื่องใช้ในสมัยก่อน โมเดลจำลองรูปแบบบ้านเรือน และข้อมูลเกี่ยวกับภาษาไทยใหญ่ ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้กันในสมัยก่อนค่ะสำหรับภาคเหนือ Road Trip อี พี แรกก็จบลงแล้วนะคะ ใน อี พี หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ฝากติดตามด้วยนะคะ และก่อนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ